สวัสดีครับ มีคนถามมาว่า Starchrom หาจากไหนมาเดี๋ยวผมจะบอกให้ อย่างแรกเลยฮะ Starchrom หาจากการใช้ Cortex ครับ หรือ Stardust Resonance เอา Cortex ใส่ลงไปฮะ มันใส่ได้อาทิตย์ละ สี่สิบ เม็ดนั่นเองครับ หมายความว่าผมก็จะได้เพชรอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย เพชร อ่าจำไว้นะ สามพันสี่ร้อย เพชรต่ออาทิตย์ แต่ถ้าเกิดเป็นขั้นสามก็จะเป็น สี่พัน ต่ออาทิตย์ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดใครไป airdrop ก็จะได้เพชรเยอะกว่านั้น อ่ะ อย่าไม่ต้องว่ากัน ต่อไปเพชรที่จะได้อีกก็คือตรงไหนฮะ Battle Pass ครับ Battle Pass คุณจะได้เพชร หนึ่งพัน เพชร อ่าเดี๋ยวนับคุณได้กี่เพชรนับฮะ Battle Pass ได้กี่เพชรครับ นับเลยนับนับนับอ่าทุกๆ กี่เวลวะ ทุกๆห้าเวลมั้ง เออ นี่ฮะเวลห้าหนึ่งพันเพชรนะ Battle Pass นะ เวลสิบห้าหนึ่งพันเพชรสองพันเพชรแล้วนะ เวลยี่สิบห้าอีกหนึ่งพันเพชรนะฮะสามพันเพชรแล้วนะ เวลสามห้าอีกหนึ่งพันเพชรครับ อืม เวลเอ่อสี่ห้าอีกหนึ่งพันเพชร สี่กี่พันเพชรละกี่พันเพชรละ เวลห้าห้าอีกหนึ่งพันเพชรครับ อ่ะโอเค ได้กี่เพชรฮะ นับนับมากี่เพชรละ ห้าพันเพชรปะ ห้าพันเพชรถูกไหมตั้งแต่ห้า สิบห้ายี่ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าทั้งหมดห้าครั้งรวมไปแล้วเป็นห้าพันเพชร รวมกับไอ้ตรงเมื่อกี้นี้รวมเป็นเท่าไหร่ สามพันเพชรถูกไหม รวมกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณแปดพันเพชรถูกไหม อ่ายังไม่พอ เรายังได้จากไอ้นี่ครับอ่าอีเวนต์มีอีเวนต์ไหนฮะอีเวนต์อะไรครับอีเวนต์ เป็นอีเวนต์ชวนเพื่อนครับถ้าเกิดเราเอาโค้ดเนี่ยไปให้เพื่อนกรอกเราจะได้เพชรอ่าได้ไอ้นี่ฮะค่าความสนิทอีก สองพัน ถูกไหมแล้วทีนี้เราก็เอาค่าความสนิท สองพัน ของเราเนี่ยไปแลกเป็นเพชรได้เช่นกันอีก หนึ่งพัน เพชรนะครับ อืม หรือไม่ก็เราทำ quest ทำ quest ก็มีโอกาสได้เพชรเหมือนกันนะฮะพวกพวกนี้ฮะเห็นไหมถ้าเราทำ quest ผ่านเราได้เพชรเหมือนกัน Starchrom เห็นไหมครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ Starchrom เนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ย Starchrom ผมทำมาแล้วกี่อันฮะนี่ นี่ยี่สิบห้าเห็นไหม นี่ห้าสิบเห็นไหมครับตกปลาอีกยี่สิบห้าฮะนี่นี่อีกห้าสิบเห็นไหม นี่อีกห้าสิบนะครับ นี่อีกห้าสิบ นี่ฮะก็ได้มาจากตรงนี้ฮะ ถามว่าอะ quest ทั่วไปมีไหมพี่ที่มันได้แบบเป็น Starchrom มีไหม ก็มีเป็นอ่า quest ตู้สุ่มกาชานะครับเป็น Starchrom อีกห้าร้อย อ้าว quest รองอ่ะมี Starchrom ไหมพี่ เอ่อรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับก็ประมาณนี้ อืม นี่คือวิธีการหาเพชรแบบง่ายๆคร่าวๆเบื้องต้นถามว่ามันยังมีวิธีการหาเพชรแบบอื่นอีกไหมมีครับนั่นก็คือไปที่เมืองแล้วก็เอาอ่า item item หนึ่งในในการแลกนะฮะไปแลกซื้อจากพ่อค้านั่นเอง อ้าวซื้ออะไรจากพ่อค้าเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะทีนี้เราก็มาที่เมืองถูกไหมเมืองหยดน้ำเมืองไหนก็ได้หยดน้ำอ่ะโอเคแล้วก็ไป แชร์ปืนก็คือชวนเพื่อนครับในอีเวนต์ครับ พอเรามาถึงเมืองหยดน้ำปุ๊บมันก็จะมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งที่เราสามารถแลกเพชรได้ก็ร้านน้องแมงกะพรุนเปล่าวะ ร้านน้องแมงกะพรุนแลกเพชรได้ไหมไม่ได้เนาะได้แค่ controller โอเค มันร้านไหนวะร้านที่มันได้เพชรเนี่ย หาก่อนแป๊บนึงนะ ร้านนี้แน่เลยไหนดูดิ อ่านี่ไงนี่ไงร้านนี้ไงฮะได้เพชรเห็นไหม นี่ Starchrom นี่ไง นี่พี่มีอยู่ห้าร้อยอันเนี่ยเห็นปะพี่สามารถแลกเพชรได้กี่อันครับหนึ่งร้อยเพชรต่อกี่อันต่อห้าร้อยเพชรเห็นไหม หนึ่งร้อยอันเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอันเนี่ยสตาร์เอ่อ Stella Panula นะฮะได้ห้าร้อยเพชรพี่สามารถแลกได้ห้าอันเลย ก็หมายความว่าพี่ได้ทั้งหมด สองพันห้าร้อย เพชรเฮ้ คงมีคนถามต่อพี่แล้วไอ้ Stella Panula เนี่ยมันหาจากไหน Stella Panula ได้จากการที่น้องไปทำ quest ครับ ทำ quest ก็พวก quest อ่า quest เนื้อเรื่องเนี่ยเห็นไหม Stella Panula เนี่ย quest เนื้อเรื่อง quest รองเนี่ยฮะเห็นไหมนี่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 ฮะ เนี่ยฮะ ถ้าน้องขยันเก็บ quest น้องก็ได้ Stella Panula ยังไม่พอถามว่า Stella Panula ได้จากที่อื่นอีกไหมนอกจากการเก็บ quest ก็เก็บ map ครับพวก map ต่างๆจะมีพวกกล่องลงกล่องลับไปหาเก็บให้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการหาเพชรเบื้องต้นโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ ไปคุยสอบถามได้ที่กลุ่ม Once Human Thailand Unofficial ครับ บ๊ายบาย ปิดคลิปแค่นี้แหละบึด